พวกกันนี่แหละว่า
อ่าฮะ
มีงานไหมเอ้ยมีใครอยากทำงานไหม
อืม
ผมก็เอ้ยช่วงนั้นว่างพอดีตังค์ก็ไม่มีด้วยโอเคเอาเลย
อ่าฮะ
ผมถือคติอยู่ประมาณที่ว่าถ้ามีโอกาสมาให้รีบคว้าคว้าได้คว้าเรา
อืม
คว้ามาแล้วเนี่ยทำได้ไม่ได้อะคว้าไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็ทำได้เอง
เยี่ยม บอกได้ไหมได้วันละเท่าไหร่
อย่าไปกลัวเขา
ไม่แล้วเราเห็นเขาไหม
ถามว่ามันเห็นไหมบางทีที่เคยเห็นชัดที่สุดอาจจะเป็นแค่เงาดำแต่กลิ่น
โอ้โห อื้อหือ
กลิ่นเสียง กลิ่นเสียงบางทีอยู่ข้างบนชั้นสองมีเสียงลากคงลากของคลืดคาด
เฮ้ยขนลุก
ทั้งหมดจัดแถว ชักช้า ไม่ได้เรื่อง เอ้ย
คำเตือนอะไร ไม่มี
สวัสดีครับพบกับผมจ่าดงอีกแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันในรายการทหารแตกแถวพอดีวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลยอยู่ๆน้องโทรมา บอกว่าพี่มาสัมภาษณ์ผมหน่อยผมบอกว่าเอ้ยมันดึกมากแล้วนะ เดี๋ยวไปตอนกลางวันได้ป่ะมันบอกว่าอาชีพของเขาอ่ะ เป็นอาชีพที่จะต้องถ่ายตอนคืน ตอนนี้เรามีเพื่อนส่งเสียงมาให้กำลังใจอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมอ่ะจะขับรถไปหาน้องเขาว่าเขาประกอบอาชีพอะไรเพราะว่าตอนกลางคืนแบบเนี้ยผมก็สงสัยเหมือนกันเดี๋ยวตามผมมาเลย ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องปาล์มแล้วนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาต สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านก่อน
สวัสดีครับผมั
สวัสดีคร บ คือทุก แย่งกันคุยซะแล้ว <laughs> ขอก่อนขอพี่ก่อนแป๊บนึง
เอาโอเคโอเคพี่ว่าไปว่าไปโทษทีโทษที
คือทุกคนอาจจะงงว่าผมมาทำอะไรมืดๆนะวันนี้มันมีอาชีพที่แบบ ผมบอกเลยว่าเฟี้ยวแล้วก็คือแบบว่า มันตรงคอนเซปต์ตั้งแต่สมัยเราเรียนแล้วแหละก็เดี๋ยวผมมาเจอกับน้องคนเนี้ยครั้งแรกก็ครั้งแรกเลยนะที่เจอกันผมขออนุญาตเลย
ใช่ครับพี่
ให้น้องแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมสิบเอกสุภชัยทูปหอมนะครับสังกัดกรมการสื่อสารทหารครับผมนักเรียนอดีตนักเรียนช่างฝีมือทหารรุ่น57ครับ
พื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ขอนหวันเลย
ใช่ครับผม
จบมอะไรเข้ามาพี่
ตอนที่ผมจบมาผมเรียนมปลายจบม.4 โรงเรียนนครสวรรค์มาครับแล้วก็มาสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารครับ
ตอนเรียนเรียนช่างอะไรเอ่ย
ช่างยานยนต์ห้องสองครับผม
โอ้โหยานยนต์ด้วยแล้วทีนี้ลงสื่อสารเนี่ยเลือกเองหรือเพื่อนเลือกให้
เลือกเองครับ
ตอนเรียนเป็นไงพี่ดื้อไหม
ก็ประมาณนึงครับทุกคน
อ๋อประมาณนึง
คือไม่รู้ดื้อมากไม่มากไม่รู้แต่ทุกคนรู้จักชื่อครับ ว่าคือผม
<laughs> มีฉายาไหมฉายา
ฉายาตอนเป็นนักเรียนเนี่ยจะมีอยู่หลายอย่างไอ
โอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอโนกไอเธอ ล่าสุดก่อนจบปี3ก็จะมีรู้จักพี่ปิ่นรุ่น37แกตั้งชื่อให้ผมพี่ปิ่น
อ่าฮะอ่าฮะ
ตั้งชื่อแบบไอ้ทูบ
โอเคก็เลย
มาจาก นามสกุลผมเนี่ยคือสุภชัยทูบหอมไงแล้วคือพอจะเรียกผมชื่อปาล์มใช่ไหมเรียกชื่อปาล์มมันไปซ้ำกับชื่อลูกชายแกไง
อืม อ๋อก็เลยเป็นฉายาเลย
เอ้ยไม่ใช่ ลูกสาวแกไปซ้ำกับลูกสาวแกปุ๊บ
ก็เลยเป็นฉายา
ใช่แกก็เรียกผมไอ้ทูบอย่างนั้นกลายเป็นว่าทุกคนไม่มีใครรู้จักผมเลยในชื่อปาล์มรู้จักผมไอ้ทูบทูบจนกระทั่งผมมาอยู่สื่อสารเนี่ยทุกคนก็เรียกผมไอ้ทูบผมก็งงมาก
อืม อ่า อืมก็เลยเรียกน้องทูบดีกว่าง่ายดี
จริง <laughs> ใช่ได้
ไม่เรียกปาล์มแล้ว
ผมไม่ค่อยเรื่องซีเรียสเรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่คือใครจะเรียกอะไรก็ได้แค่รู้เป็นผมก็พอประมาณนี้
อ่า อ่าฮะ อืม ก่อนที่จะมาถามเข้าเรื่องก่อนเลยเนี่ย ก่อนหน้านั้นอ่ะเคยทำอาชีพเสริมอะไรไหม
เมื่อก่อนก่อนหน้านี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บรรจุใหม่ๆครับพี่คือผมจะขาย
ครับอือฮึ
เป็นพวกรองเท้าเด็กของเล่นเด็กอยู่ที่ตลาดนัดโอโซนที่ดอนเมืองใช่ครับ
โอโซน เฮ้ยมาไม่ทันดิพี่เปิดร้านอยู่ที่โอโซนตั้ง3 ร้านเลยนะ
จริงเหรอพี่
เจอกันเปล่า
ทันไหม
ไม่น่าทันหรอกถ้าทันเองต้องรู้แล้วแหละ
ไม่น่าทัน ประมาณปีผมเปิดอยู่ประมาณปี62อ่ะก็คือปีแรกที่ผมมาบรรจุเลย
อ๋อ 62 ไม่ทันตอนนั้นร้านพี่เสด็จไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> แล้วเป็นไงบ้าง
คือตอนนั้นถามจริงขายได้ไหมครับขายได้แต่
อืม
มาเจอปัญหาใหญ่ปัญหาเดียวที่จนเจอกันทั้งโลกคือโควิด
ทุกคน
โอ้ stop ทุกอย่าง
อืม
คือแล้วประเด็นก็คือพอเราขายปุ๊บเราขายได้เขาไม่เปิดให้ขาย แต่เขายังเก็บค่าที่เราเลยเราก็อยู่ไม่ได้เราก็ออก
อ๋อเนี่ยเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แล้วก็อับไปหีตัวเองออกมาจากตรงนั้นกลายเป็นว่าหลังจากนั้นมาก็อาจจะ รับเข้าเวรบ้างอะไรบ้างปะปาย
อืมไหนจะหน้าฝนด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอางี้นะผมมีอะไรจะบอกนะขออนุญาตเลยนะปาเปิดพัดลมให้หน่อยยุงเยอะชิบเป่งเลย
อุ้ยขอโทษพี่ เออ
เออนิดเดียวนิดเดียว โอ้โห
ยุงมันผมนั่งอยู่เนี่ยจนมาเป็นเพื่อนกับผมแล้วนะ
เอาเหรอโอ้โหขนาดนั้นเลยขอบคุณมากครับและทีนี้
จริง
เริ่มต้นยังไงอ่ะถึงมาประกอบอาชีพเป็น Security เนี่ย
มีเพื่อนที่หน่วยตอนแรกมีที่เนี่ยมีเพื่อนที่หน่วยเขาทำผัดกันอยู่สองคนเขาทำสลับกันแล้วเพื่อนเขาเหมือนกับว่าเขาจะมีงานอื่นหรือไม่ก็อีกคนนึงก็ไปเรียนต่อครับก็เลยถามในกลุ่มพวกกันนี่แหละว่า
อ๋อ อือฮึ อ่าฮะ
มีงานไหมเอ้ยมีใครอยากทำงานไหม
อืม
ผมก็เอ้ยช่วงนั้นว่างพอดีตังค์ก็ไม่มีด้วยโอเคเอาเลย
อ่าฮะ
ผมถือคติอยู่ประมาณที่ว่าถ้ามีโอกาสมาให้รีบคว้าคว้าได้คว้าเรา
อืม
คว้ามาแล้วเนี่ยทำได้ไม่ได้อะคว้าไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็ทำได้เอง
เยี่ยม บอกได้ไหมได้วันละเท่าไหร่
มันจะมีอยู่สองรูปแบบก็คือรายวันเนี่ยจะได้480บาท
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็มีเบี้ยขยัน20บาทครับ
อืมก็เท่ากับวันละ500 บาทนะฮะถูกไหม
ใช่ครับผม
แล้วอีกแบบหนึ่งอะครับ
ก็อีกแบบหนึ่งมันเนี่ยมันจะเป็นแบบ spare ที่คือแบบ spare ที่เขามาเข้ากันแบบที่ว่า
อ่าฮะ
เหมือนกับเป็นช่วงแบบคนขาดคนอะไรอย่างนี้เขาเรียกมาเข้ารายได้นะเขาก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ไปจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ เหมือนสมมติพี่ไม่ว่างเอ้ยปาล์ม ช่วยหน่อยได้ไหมวันนี้
ใช่
ก็เราก็มาอะไรเงี้ย
มันก็จะมี ค่ารายวันที่เข้าแล้วก็มีค่าน้ำใจอีกต่างหากประมาณนี้ครับ
อืมแล้วส่วนใหญ่เลยพี่ปาล์มไปแบบไหนแบบแรกแบบสอง
ผมจะมีแบบแรกด้วยแล้วก็แบบสองด้วยปะปายแต่แบบแรกนี่ก็มันจะมีคู่ผัดอีกคนหนึ่งเขาจะมาผัดตอนประมาณเที่ยงคืน
อืม อ๋อก็แสดงว่าไม่ได้ยันเช้าใช่ไหม
ใช่ ไม่โอ้โหยันเช้าผมไม่ไหวครับตายพอดี
เพราะฉะนั้นไม่กระทบกับที่ทำงานแน่นอนถูกไหม
ไม่กระทบครับผม
โอ้โหเยี่ยมเลย อือหือแล้วทำมานานยังพี่กี่เดือนละ
ครับ ผมทำประมาณเดือนกันยาปี63
เดือนกันยานี่ก็เดือนหกอีก3
63
เดือนผมเกือบปีอยู่นะ
ประมาณ2 ปีครับพี่
เอาเกือบ2 ปี
ใช่ครับเพราะว่าคือ
อือหืออ๋อปี 63อือหือ
63หรือ64นี่แหละแต่ผมจำได้ประมาณ2 ปี
อ่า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 
ปุ๊บ มันเป็นช่วงที่ว่าโควิดพอดีแล้วแบบผมมีไปราชการกลางวันด้วยอะไรด้วยกลางคืนแบบพอไปข้างนอกปุ๊บค่าใช้จ่ายมันเยอะขึ้นผมเลยต้องหาแบบ
อืม อ๋อ
กูอยู่ไม่ได้แล้วว่ะกูเป็นประเภทไม่ขยับไม่ขยันด้วยอ่ะไม่ขยันอดออมด้วยอ่ะ
อือหือ อ่าฮะ
ทางเดียวที่เราต้องทำก็คือหาเพิ่มทำไงก็ได้หาเพิ่มให้ได้มากที่สุด
หาเพิ่มอืม เที่ยวไหม
ปกติถ้าแบบ คนชวนถือต้องบุญหนาจริงๆถึงจะชวนผมไปเที่ยวได้
ก็ไป
ผมจะพูดแบบนี้กับทุกคนเลยบอกว่า
แล้วเดี๋ยวถ้าวันนี้เที่ยงคืนออกเวรแล้วพี่ชวนไปไหม
ขออนุญาตนอนครับพี่
แสดงว่าแต้มบุญผมไม่ถึงเหมือนกัน
<laughs> เนี่ย
อืม
เพราะว่ามีพี่ที่ทำงานหรือเนี่ยเขาจะชวนไปสังสรรค์กันบ้างอะไรบ้างบางครั้งผมไปเขานัดผมล่วงหน้าก่อนเป็นเดือนเพราะว่า
อืม อืม
อันจริงผมก็บอกตรงนี้เลยว่าผมไม่ได้ทำแค่รปภอย่างเดียวผมมีอย่างอื่นด้วยงานเสริม
อ่ะ มีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง
ทุกวันนี้ที่เป็นรองลงมาจากรปภก็คือจะมีช่อง YouTube ครับชื่อ
มีช่อง YouTube ช่อง
ช่อง คุณชายปาล์ม
คุณชายปาล์ม
ทำเป็นรายการเกี่ยวกับแนะนำ เกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆครับชื่อว่ารายการสาระยุทโธปกรณ์ตอนนี้มีอยู่ประมาณ20กว่าตอนแล้ว
อืม เดี๋ยวผมขึ้นให้เพราะว่าผมก็ติดตามน้องเขาอยู่และพูดตรงนะที่ได้รู้จักกันเนี่ยอันนี้ส่งมาจากจ่าปักอีกแล้วจ่าปักแนะนำมาให้ได้รู้จักกันว่าเฮ้ยมีรุ่นน้องทำ
<laughs> ใช่ครับ
YouTube อยู่แต่พอถามไปถามมา เฮ้ยมันไม่ใช่ YouTube อย่างเดียวแล้วมันน่าสนใจตรงที่ว่ามาเป็นโทษนะ พูดบ้านๆมาเป็นยาม ผมงงเลยว่าเฮ้ยเอาเวลาที่ไหนมาแต่พอนั่งคุยกับน้องแล้วเข้าใจแล้วมันไม่ได้เหลื่อมล้ำเวลาราชการเลยแล้วก็ใช้เวลาในช่วงเย็นจนถึงแค่ช่วงเที่ยงคืนถูกป่ะครับ
ใช่ครับ
แล้วประกอบอาชีพได้
ใช่
แล้วก็พอ YouTube มีอะไรอีก
ก็จะมีช่อง TikTok เกี่ยวกับ จะเป็นคำพูดแนวทางความคิดคำคมเนาะเกี่ยวกับคนที่
อื ม
บางคนเนี่ย ไม่รู้ว่าจะต้องไปยังไงต่อไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงไม่รู้ว่าจะมีชีวิตต่อไปยังไง
อืม อืม
ผมเนี่ยในมุมมองของผมพูดตรงๆเลยนะว่าครั้งหนึ่งอะผมเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าใช่ไหม
เฮ้ยถามจริง
จริงครับพี่ปึ๊บผมเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แต่ว่าตอนที่ผมเป็นอะผมไม่ใช่คนที่เป็นแล้วจมแต่ผมเป็นคนที่เป็นแล้วผมสงสัย
อ
ปุ๊บผมศึกืษาในผมศึกษาไปจนแบบว่าคุยกับจิตแพทย์ที่ปรึกษาด้วยกันเนี่ยคุยกับทุกคนหลายๆคน
ม อืม
ว่าสรุปแล้วมันเกิดจากอะไรจนผมได้ข้อสรุปว่าบางทีการเป็นโรคซึมเศร้านั้นนะครับไม่ใช่การคิดไปเอง
อืม อืม
ไม่ใช่ สิ่งแวดล้อมเพียงอย่างเดียวมันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าสารสื่อประสาท
อ๋อเหมือนมันมีอะไรมากระซิบหูเราอย่างนี้ไหม
ในสมอง ใช่ ใช่ประมาณนั้นอย่างพวกนั้นนะถ้าทางพุทธศาสนาเรียกอะไรจิตปรุงแต่งแต่ทางจิตวิทยาเขาจะเรียกว่าอาการหลอน
อืม อ
ไม่ได้เกี่ยวกับการเสพยาไม่ได้เกี่ยวจากการรับสารเสพติดแต่ประการใดอาการหลอนเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้จากคนที่สารสื่อประสาททำงานผิดปกติ
ืม อ่าฮะ อืมก็คือพี่ปาล์มเนี่ยมาให้ความรู้เพื่อนๆก็คือมาช่วยเขาแหละ
ใช่
นะ
เราพูดในมุมมองที่เราเข้าใจเราพูดในคำพูดที่ตอนนั้นเราอยากฟัง
อ่าแล้ว อ
เรารู้ว่าคนืที่เป็นแบบเราอยากฟังคำพูดไหน
ม อืม
เราพูดเรารู้ว่าคนที่เป็นแบบเราเขาต้องการจะรู้สึกยังไงเราช่วยเขาตรงนั้น
โอ้โหสุดยอด
ไม่ได้ยื่นมือเข้าไปแต่ยืนอยู่ห่างๆมองดูอย่างอบอุ่นครับ
เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะ
ใช่ <laughs> แล้วช่องของผมเนี่ยคือหลายๆคน
สุดยอดเลย
อาจจะเป็นคอร์สเสียเงินช่องผมคุณเปิดเข้ามาคุณดูได้ฟรี
อือฮึ
ผมตอนแรกผมคิดว่าผมจะเขียนหนังสือ
ก็ ก็ใช้คำว่าได้อานิสงส์กันหมดอ่ะ
ขาย ใช่ผมจะเขียนหนังสือขายแต่คิดไปคิดมากูมาขนาดนี้แล้วคุณจะไปเอาเงินเขาเหรอ ตอนมึงป่วยมึงอันนู้นนี่นั่นมึงก็ยังไม่ชอบเลย
โอ้โห สุดยอดเลย
มึงจะไปเอาเขาเหรอ
อืม
ก็
ประมาณนี้มีอีกไหม
ประมาณนี้ใช่ครับ มีแต่งนิยายด้วย ผมอยู่เป็น
บอกได้ไหมแต่งนิยายแนวไหน
เป็นนิยายเหมือนประมาณที่ว่าแบบ เป็นเนื้อเรื่องประมาณไซไฟแฟนตาซี
อืม
ดูแบบถอดสมองดูอะดูไม่ต้องเครียด
โอเค
ประมาณนั้นคือแบบ
มีวางแผงหรือว่ามี <coughs> ติดตามได้ทางไหน
ผมแต่งอยู่ในเว็บบอร์ดของเด็กดี .com ครับ
เด็กดี .com
ชื่อ ตอนนี้ที่แต่งอยู่มีอยู่หนึ่งเรื่องมี5ตอนประมาณ50กว่าหน้าแล้วลองอ่านดูได้ชื่อเรื่องว่าชีวิตต่างโลกของคุณชายสามัญชน
จบไหม อืม
ชื่อผู้แต่งคือ No Name Writer ครับ
แล้วมันมีได้ เขาเรียกว่าอะไรนะได้ตังค์ได้อะไรไหม
ตอนนี้มันยังอยู่ในขั้นปั้นผู้ติดตามอยู่แต่ถามว่าถ้าเรามีผู้ติดตามมากขึ้นอะไรมากขึ้นมันจะมีการสามารถที่ว่าหนังสือเล่มใหม่ๆที่เราจะออกมาหลังจากนี้เราจะสามารถทำให้ตอนหนึ่งสามารถเป็นการซื้อเพื่อดูได้หรือ
อือฮึ อ๋อก็เหมือน YouTube เหมือนอะไรอย่างเงี้ยต้องคือปลดล็อกเขา
ใช่เราจะเป็นการแบบว่าสามารถรับเงินโดเนทจากคนติดตามก็ได้ด้วย
เอางี้เลย ใกล้จบแล้วเพราะว่าเพิ่งมาเจอน้องเนี่ยพูดกันแบบคนไม่รู้เลยนะและบรรยากาศเนี้ย มีเจออะไรที่มันแปลกๆไหมพี่
เจอไหมประจำครับ
เฮ้ย
<laughs> ในรูปแบบบางที
แล้วต้องกลับบ้านด้วยนะ
ฮะ
ถามจริง
<laughs> จริงพี่แต่ว่ามันไม่ได้มาเป็นตัวขนาดนั้นบาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนให้เกียรติเขาก่อน ยังไงอะ
แล้วเราให้เกียรติเขาทำไมเขาอยู่ภูมิต่ำกว่าเราพี่ ที่เขามาเนี่ย
หายแล้วผม แรงขนลุกแล้วเนี่ย
สมมุติเขามาหาเราเนี่ยอันนี้เราพูดในมุมมองของไสยศาสตร์เลยนะผมเป็นคนที่ยืนอยู่ทั้งบน
อ่ะฮะ
จิตวิทยาพุทธศาสนาไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์ผมเป็นคนที่เอาทุกอย่างแต่ถามว่าถ้าพูดในมุมมองไสยศาสตร์ว่ากันด้วยภพภูมิเขาอยู่
อ่ะฮะ เออ
drop กว่าเราลงไป
เฮ้ย
การที่เขามาหาเราแปลว่าเขามองเห็นเรามองเห็นแสงสว่างในตัวเรา
อือฮึ
พอเห็นแสงสว่างในตัวเราปุ๊บสิ่งเดียวที่เขามาทำคืออะไร
อ่า
มาขอความช่วยเหลือพี่
แล้วเราเห็นเขาไหม
อย่าไปรังเกียจอย่าไปรังเกียจอย่าไปกลัวเขา
ไม่แล้วเราเห็นเขาไหม
ถามว่ามันเห็นไหมบางทีที่เคยเห็นชัดที่สุดอาจจะเป็นแค่เงาดำแต่กลิ่น
โอ้โห อื้อหือ
เสียง กลิ่นเสียงบางทีอยู่ข้างบนชั้นสองมีเสียงลากคงลากของคืดคาด
เฮ้ยขนลุก
บางทีนั่งนั่งอยู่ได้กลิ่นเหม็นสาบได้กลิ่นเหมือนแป้งคนแก่
เอาเหรอ
เราตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าถ้ามา
อยู่ใครอยู่มัน
ไม่ถ้ามามาดีๆมาบอกดีๆ
อืม
อย่าเอาอะไรบอกเดี๋ยวใส่บุญทำบุญตักบาตรไปให้
โห
แต่ถ้ามาไม่ดีเราไม่คุยกัน ประมาณนี้
ประมาณนี้ดีกว่านะ
ผมอะสึก
ไม่เราประมาณนี้ดีกว่าไหม <coughs> พี่ก็เริ่มขนลุกแล้ว <laughs> หรือไง
คือ เราจะวางเฉยโล่งพวกนี้ได้ด้วยกรรมฐานผมเมื่อประมาณ2-3
อ่าฮะ
ปีที่แล้วเป็นช่วงที่โควิดแล้วผมโดนกักตัวอยู่บ้านผมไม่รู้จะดูอะไรผมเปิดอสุภกรรมฐานดู
เออ อ่าฮะ
เป็นการปรงที่ทำให้เราพิจารณาได้ว่าในร่างกายของเรามีแต่ของมูดเน่ามีแต่ของเน่าเสียร่างกายล้วนเต็มด้วยสิ่งสกปรก
อืม โอ้โห
ประมาณนี้
ก็เลยเอาง่ายๆว่าพี่ปาล์มไม่ได้กลัวนะ
ไม่ได้กลัว
แต่ผมมาเริ่มเหวอแล้ว ตอนนี้นะก็เอามาพอหอมปากหอมคอเพราะเดี๋ยวผมคุยกับน้องเขาแล้วแหละเดี๋ยวจะมีอะไรทำกันอีก เยอะแหละเพราะเดี๋ยวผมก็ต้องติดต่อน้องเขาหลายๆเรื่องแล้วก็วันเนี้ยมาแค่อยากให้รู้เฉยๆว่าอาชีพเสริมของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยนะครับว่ามันจะต้องเป็นอาชีพอะไรบางคนอาจจะมองด้อยค่าแต่ในความจริงไม่ใช่ครับ
ใช่ ใช่
มันได้เงิน
เจอ
มันดูแลครอบครัวได้มันดูแลจุนเจือในส่วนบางส่วนที่เราแทนที่จะต้องมานั่งรอเงินเดือนอย่างเดียวถูกไหมพี่
ผม ใช่
เพราะฉะนั้น เอาเป็นว่า วันนี้รู้จักกับพี่ปาล์มเนี่ยในนามของ ยามสุดโหด
<laughs>
<laughs> หรือยังไงดี
ไม่โหดครับใจดีใจดีแต่อย่าเข้ามานะ
ไม่โหดใจดีนะ แต่จะเข้ามานะหมายความว่าใครจะเข้ามา
อย่ามาบุกรุกที่ผมนะ
โอเคก็ถือว่าทำหน้าที่ได้เต็มที่เดี๋ยวแขกรับเชิญคนต่อไปเนี่ยจะเป็นใครเดี๋ยวกดติดตามช่องแล้วก็ ในช่องพี่ปาล์มช่องอะไรนะ
คุณชายปาล์มครับผม
คุณชายปาล์มเดี๋ยวเข้าไปติดตามน้องเขาด้วยนะครับวันนี้ผมก็ดูแล้วครับจะ 4 ทุ่มแล้ว ผมว่าซ้ายขวานี่มัน
เริ่มวังเวงแล้ว
เริ่มวังเวงแล้วขออนุญาตพี่ๆน้องๆเพื่อนๆขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะวันนี้ก็ขอบคุณน้องปาล์มมาก
ครับพี่ครับผม
สวัสดีมาก <laughs> สวัสดีผู้โหหลอนแล้วเนี่ยสวัสดีครับ โอเค